สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับผม มาหอดไก่เบิ้งป่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยยกขึ้นวงยานี่ ก็ขอเป็นการ เริ่มเลยกันแล้วกันครับผม สถานที่เดิมอีกแล้วครับ บรรยากาศเดิมๆ เจ็ดโมงเช้าเด้อพี่น้อง อันนี้บาทแรกครับ กับบาทแรก แหกมันเลยเด้อครับผม สงสัยจะเป็นตะเพียนไข่ครับ ตะเพียนไข่ เดี๋ยวใส่ของนะครับ สถานที่เดิมบรรยากาศเดิมครับผม มื้อนี้มาสองอันครับสองลำ คุณครับผมเบ้าจีอยู่เสาไฟครับ บรรยากาศเดิมครับผม เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ช็อตยกยอ ชมกันยกยอกันมันๆไปเลยครับผม ชมยาวๆครับ ปลอดภัยครับ โอ้ยเป็นโซ่ ปลอดภัย
จะแล้วเที่ยงหมดแล้ว ทางเข้าเอาเลย น้ำท่วมทางเลย
ไปเก่ง
ฮะ
เก่ง
ไปเคียงบ่คอ มันก็ไหลซ้ำเก่าอะถ้ามันน้ำท่วมอีก น้ำท่วมไม่
ไปเรื่อยๆครับผม ปลอดภัยครับ